คืนสุดท้ายในโรงพยาบาลศรีธารา กลางคืนวันศุกร์ เสียงฝนโปรยเบาๆ กระทบหลังคาสังกะสีที่ขึ้นสนิมของโรงพยาบาลศรีธารา สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปี อยู่ชานเมืองจังหวัดเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หลังพระอาทิตย์ตก เพราะทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งยังอยู่ที่นั่น พาย นักศึกษาพยาบาลปีสุดท้าย ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ให้ทำรายงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โรงพยาบาลเก่า เธอเลือกศรีธารา เพราะอยากได้เรื่องจริงที่ยังไม่มีใครกล้าสัมภาษณ์ คืนหนึ่ง พายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงประตูเหล็กเก่าที่ขึ้นสนิม เธอหยุดมองป้ายชื่อที่ซีดจาง โรงพยาบาลศรีธารา ปิดให้บริการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เธอผลักประตูเข้าไป เสียง อีด ดังขึ้นเหมือนเสียงร้องของใครบางคนในความมืด ไฟฉายในมือเธอส่องไปทั่วบริเวณ พื้นเต็มไปด้วยเศษแก้วและคราบเลือดเก่าที่ฝังแน่น อาคารผู้ป่วยในยังตั้งตระหง่าน แม้ผนังลอกออกจนเห็นโครงปูน บนผนังมีรอยมือสีดำหลายรอย เหมือนคนพยายามปีนออกจากข้างใน พายสูดลมหายใจลึก เดินต่อไป เธอได้ยินเสียง ติ๊ก ติ๊ก เหมือนเสียงนาฬิกาเก่าในห้องพักพยาบาล แต่เสียงนั้นไม่สม่ำเสมอ มันดังขึ้น หยุด แล้วดังอีก เหมือนมีใครเดินอยู่ใกล้ๆ มีใครอยู่ไหมคะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านผ้าม่านที่เปื่อยยุ่ยจนขาดครึ่ง เธอเดินเข้าไปในห้องบันทึกการแพทย์ เจอโต๊ะไม้เก่าๆเต็มไปด้วยเอกสารเปื้อนเลือด ในแฟ้มหนึ่งเขียนว่า ผู้ป่วยหมายเลข ศูนย์เก้าเจ็ด หญิงนิรนาม พบหมดสติหน้าประตูโรงพยาบาล มีรอยแผลทั่วร่าง ไม่ทราบสาเหตุการตาย พายเริ่มขนลุก เธอเปิดดูแฟ้มต่อไป พบว่าหลังจากหญิงคนนั้นเสียชีวิต มีเจ้าหน้าที่หลายคนตายตาม แต่สิ่งที่น่าขนลุกคือ ทุกคนตายในเวลาตีสามสามสิบสามนาทีเหมือนกันทุกคน เธอหันมองนาฬิกาข้อมือตัวเอง เข็มยาวชี้ที่เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้ที่เลขสาม จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเตียงเข็นเหล็กดัง แอด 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 ลากผ่านโถงทางเดิน พายส่องไฟไป เห็นเตียงสนิมตัวหนึ่งเคลื่อนช้าๆ โดยไม่มีใครเข็น บนเตียงมีรอยเลือดเป็นทางยาวเหมือนมีคนถูกลากออกไปจากห้องผ่าตัด เธอก้าวช้าๆตามเตียงนั้นไป เสียงหัวใจเต้นดังจนได้ยินเองในอก ทางเดินพาเธอมาถึงห้องผ่าตัดหมายเลขสาม ประตูเปิดแง้มไว้ เธอส่องไฟเข้าไป ข้างในมีเตียงผ่าตัดอยู่กลางห้อง เครื่องมือผ่าตัดขึ้นสนิมจนดำ แต่สิ่งที่ทำให้พายแทบหยุดหายใจคือ บนเตียงนั้นมีคนนอนอยู่ หญิงผมยาว ใส่ชุดคนไข้สีขาว เปื้อนเลือดครึ่งตัว ผิวสีขาวจนแทบโปร่งแสง เธอหันหน้าช้าๆมาทางพาย และพูดด้วยเสียงเบา แหบ ช่วยเอาฉันออกไปที พายก้าวถอยหลังจนไฟฉายในมือหล่น แปะ แสงไฟกลิ้งไปส่องที่มุมห้อง เห็นเงาคนอีกสี่ห้าคนยืนมองอยู่เธอ ทุกคนหน้าแหว่ง มีรอยไหม้และเลือดไหลจากเบ้าตา หญิงบนเตียงเริ่มลุกขึ้น เสียงกระดูกดังกรอบ กรอบ เธอยกมือชี้มาทางพายพร้อมพูดซ้ำๆ อยู่กับฉัน อยู่กับฉัน อย่าหนี พายกรีดร้องสุดเสียงวิ่งออกจากห้อง เสียงประตูทุกบานเปิดปังตามหลังเธอ ราวกับมีใครไล่ตาม เธอวิ่งจนถึงห้องพักพยาบาล แต่เจอสิ่งที่ทำให้ช็อก เธอเห็นตัวเองกำลังนั่งอยู่บนเตียงกำลังเขียนรายงานลงในสมุดบันทึกเก่า เธอยืนมองอยู่นาน กว่าร่างในสมุดเงยหน้าขึ้น ใบหน้านั้นคือเธอเอง แต่มีเลือดไหลจากตาและยิ้มกว้างจนถึงหู มาช้าไปแล้ว ตอนนี้ เธอก็เป็นพยาบาลที่นี่ เหมือนฉัน ไฟในห้องดับลง เสียงหัวเราะของหญิงสาวก้องทั่วอาคาร เสียงลมหายใจสั้นๆของพายค่อยๆแผ่วลง และเงียบหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบมอเตอร์ไซค์ของพายจอดอยู่หน้าประตูโรงพยาบาล เอกสารรายงานในกระเป๋าเขียนไว้หน้าเดียวว่า ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมโรงพยาบาลนี้ถึงไม่มีวันปิดจริงๆ ไม่มีใครพบศพพายอีกเลย แต่ถ้าใครกล้าเข้าไปในโรงพยาบาลศรีธาราตอนตีสาม จะเห็นหญิงสาวในชุดนักศึกษาพยาบาลเดินถือไฟฉายวนอยู่ในห้องบันทึก เธอกำลังตามหาคนไข้หมายเลข ศูนย์เก้าเจ็ด หรือไม่ ก็คนใหม่ที่จะมาอยู่แทนเธอ